เอามาโลด สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ประสุกุสุคนสมองสุบอน พบกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิม เมื่อนี้พอน้องมินลุกแต่ตี 4มานึ่งข้าว หมอยังใส่
ต้มไม่ไล่
ไข้แน่แล้วพี่น้องเอ้ย ย่างกับไข้แน่ละ ขอบคุญขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นห่วงหลายๆเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ขอบคุญขอบคุณหลายๆ ไข้แน่แล้ว
ไข้แน่บ่ ซักยาเข้าไปเข็มหนึ่ง ย่างอีก เบิดถ่านเท่าใดศอกพี่น้องเอ้ย เอ้ย เบิดถ่านเท่าใดเตา เขาก็เลิก ขาดสิเจ็บ ฟาดเคราะห์ไปพี่น้องเอ้ย
เขาแล้วก็ ให้ทำของกินเตรียมลงวัด กับ น้องไอจีเพิ่นว่าสิเข้ามาอยู่ เพิ่นยังนึ่งข้าวว่ะ พ่อครัว
อ๋อ คือพันกันบัด หยุ่งแล้ว ติบข้าวใส่บาตรพี่น้องนี่ ติบข้าวใส่บาตร ติบข้าว จังหัน จังเพล จังหันเนาะ จังเพล หนึ่งไม้ จังหัน ติบข้าวใส่บาตร แต่คนหนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ห้าคนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งแอนจี้แน่ นางว่าสิเข้ามาตี 4 แล้วนะ ว่ายังคือยังบ่ทันเห็นอยู่
เขา
ฮะ อันนึงเขา นี่หน้าผม เออ คือหลายติบแท้พี่น้องสิว่า
พักก่อนเด้อ กำลังซอยซี้นสีดาอัด ส่วนเราเตรียมของที่ใส่บาตร น้องหญ้ากับแอนจี้ ยังขนมตัวนี้บ่ทันได้แกะแกะอยู่ อันนี้เอาใส่ผ้าเขา สิบ่ทันได้ขึ้นอายบ่
ยัง
คืนนี้ฝนตกแห้งจาก
แม่นฝนแห้งเลยพี่น้องคืนนี้
เปื้อนอีกแล้ว
เปื้อนอีกแล้วทางไปทางมา
เจ้าสิเฮ็ดตะละบ่หรือตะนะ
ตัวลาบก่อน
สิมีดาบสีลาบสีนำ
มีทั้งเมนูดาด
อุ่นยังก็ต้มหน่อไม้
อุ่นต้มหน่อไม้ไล่
อุ่นปิ้ง จับเอาเด้อ เจ้าเฮ็ดไผ่แห้งจ้ะ
ใส่เบาๆหนึ่งนะ นี่พี่น้องเด้อ อันนี้สิเป็นปิ้งหมูพี่น้อง เราสิปิ้งใส่ผ้าขาวบ่ไม่ร้อยเลยเรื่องใด ปิ้งหมูเนี่ย ปิ้งใส่ผ้าขาวเนี่ย อันนี้สิเป็นปิ้ง ปลาพี่น้องเนาะนี่โอ้ปลาดุกนา น้องแอนจี้ได้ปิ้งนี่ แล้วก็ปิ้งกบ แล้วก็ปิ้งซีนแน่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิใหม่ก่อนสุกซะแล้ว เดี๋ยว โมเมนต์ย่างแน่นอนพี่น้องเนาะ เบิ่งนี่ เอาเก็บซะก่อน เดี๋ยวเราเพิ่นสิใหม่ก่อนสุก เมนูหน่อยเพิ่นซอยใส่ ผักเขาผ้าน้ำ ซื้อหมูเขาเจ้ามือนะ200บ่เนาะ200ได้จักโลก็
2 โลปลาย
2 โลปลายพุ่นไหนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเฮาสิ อุ่นปิ้งปลาสิก่อนบาดนี้ อุ่นปิ้งปลาก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้จักโตนี่ มาบังที่ค่ะขนาดเนาะ <laughs> แต่ละโตด้วย บังคักขนาดเลย หลานสาวจัดการวันเนี่ย แล้วบ่าวและสาวยังพากันไปหาหมอ มาหลานสาวครัวไว้ให้เลย ทั้งปิ้งทั้งครัวเลย ตัว2 4 6 8 10ตัวพอดีปลาเนี่ยปลาดุกเนี่ยปลาคออีก2แล้วตัวนี้ ตัวนี้แล้ว อุ้มไปเนี่ย หมู อุ่นกันไปหน่อย ร้านเช้าปิ้งซุกแล้วเนี่ย ถ้ามาอุ่นซื้อ ปลาดุกหน้าพี่น้องเอ้ยไปใส่เบ็ดมื้อนั้นนะ ใส่เบ็ดกับพ่อน้องเจมี่ ปั่นกันได้พูละประมาณ10ตัวนี่แหละ พ่อน้องเจมี่ครับ ลงไปส่งให้แม่ทั้งบ้าน เฮ็ดบุญห่อเขาทั้งนั้นก็ได้เนาะ อันนี้จะเป็นปิ้งกบ นี่ปิ้งกบ ปิ้งกบแล้วก็ปิ้งซีนพี่น้องอันนี้ปิ้งซีนงัวเมื่อกี้นี่ปิ้งซีนหมู ปิ้งกบปิ้งปลายามเนี่ย บางคนเขาเจ้าบ่เฮ็ดต้อนเขาเจ้าก็ได้ปลาลงต้อนลงลีเฮาแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ด
ทำอย่างเดียวเลย
ตัดภาพไปทางแม่หนูน้อยพี่น้องทางนั้น
เตรียมแต่เช้า ยังบ่ทันหมู่
แม่นโอ้แจ้งเขาเจ้าเอาผ้าขาวลงเลยแล้วทางนี้ บ่คือทางอื่นไดบ้านอันนี้นะ แจ้งนะแม่นผ้าขาวเต็มแล้วอยู่วัดนะ
มักแต่ว่า
ฮะ
มักแต่ว่า
หมูนะ หมอเอ็นจี้เฮ็ดได้แล้วมักหรือว่ามักกัน
ขออนุญาตซีมก่อนเด้อ
อ่ะชิม
ซีมเนี่ย
ชิมเบิ่ง ไหนผ่านอยู่บ่
อืม
หมอน่ะสิมักอยู่เด้หมอจี
เด้เต็มถ้วยน้อย เรือในนี้เขาก็สิใส่บาตร หั่นหอมก่อน สิมีลาบซีนนำได้
ลาบก้อยซอยจุ
ลาบซีน ชิ้นแบ่งมาแต่น้ำลุงเมื่อวานนี้ แล้ว
แบ่งมาแต่น้ำลุงบ้านสีเขียวพี่น้องเอ้ย
ก็ต้ม
เพิ่ นเอาซีนลาย
เมื่อป่นซีนมาก็
แล้วก็มะเขือขี้ตุ่ม
มาเกลือขี้ต้ม
กินงัวน้อยเกือบต้มมาใหม่ๆบ่
กินงัวหน่อยก็ต้มมาใหม่ๆ
ของมะเขืออีหลีอยู่เนี่ย
ก็มาเกลือต้มอะไรอย่างเงี้ย
ว่าระวังอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ขี่ไปมากก็ได้ ว่าระมัดระวังอยู่ บัดสิพลาด ปลึดโหลด โยผู้ทางหลังบ่ได้ระวังเนาะกินขลุยเลยแหละ
ว่ามันโอ่ง
โอ้ย บาดโอ่งและกินขลุยปุกเลยแหละ
ยังรับซีดแล้วก็ ของหวานบ่เนี่ย ข้าวต้มตัด เอาพอด้วย นี่ห้อยไว้หนังยาง ซีม <laughs> จ้าดูเองว่าไม่วิ่ง <laughs> ก่อนสิหอดมือผ่านี่จะแนวซีมเอาบัวซีมมากับบัวหูว่ามันแสบเนาะ
จักสมหรือหวาน
สุกด้วยหวาน
จักนัวหรือบ่นัวครับปิ้งก็ได้บ่
ยังนัวบ่นัว
ยังขาดยังอันนั้นนะพระเขานะ
ยังของหวาน
อ๋อเชียงรถแอนจี้มาแล้ว
ได้แล้วอันทำใจ
ใช่ ไม่ใช่พระขาวว่าขนมนะอ๋อ ขนมนมเนย อาหารหวานข้าวโอ้บางน้อยๆก็มานำอีก ปลาที่เท่า โอ้พี่น้องเอ้ย ตื่นแล้วบ่น่ะนะหรือปลุกเอา โอ้ เอ้ยพี่น้องยังขาดแต่ของหวาน มีต้มหน่อไม้ ผักเฮาๆกันเนาะหมักแตง แตงแม่ต้าเนาะต้องขอบใจแม่ต้าเพิ่นเอามาให้มาฝากบ้านนี่ มาฝากบ้านหลังสีเขียว แล้วก็ดาดซีน
เอาขวดน้อยมาเลยในตุกนะ
ปิ้งหม
มาเอา
ู
น้ำ
ดาดซีนอีกต้มเนาะเมื่อกี้นี่ต้มบ่ อันนี้ดาดพี่น้อง แล้วก็ สมเห็ดปวก อันนี้ลาบซีนโอ้ลาบก้อยซอยจุพี่น้องอันนี้ แล้วก็ผลไม้มากไม้เนาะขนมขนมยังขาดแต่ของหวานแม่หนูหน่อยวะ อีกจักหน่อย
ตอนน้อย
หลานสาวเขาก็เข้ามาพี่น้องเอ้ยเขาก็หนึ่งเก่าซุกนั่งวะ
มันข้าวบ่ได้
หนึ่งแล้วมันไพ่มันแหมก้นบ่ได้เอามาครับ
บ่ได้ใช้น้ำลาย
หอมห่วยห่วย
ที่เธอ
หนึ่งแล้วจักไปวนเฮ็ดหยังละขึ้นไปเฮือนแน่ไปหาอาบน้ำมาแล้วหอมห่วยห่วย
เรียบร้อย เกมเลยทีนี้
เออใส่เป็นบาทน้ำบ่
จักเด้
อันนี้จะเป็นปิ้งปลาพี่น้องเนาะ
จะบาทตัวหน่อยก็ได้เนาะ
ใส่ข้าวขาวตัวน้อยทั้งโต
ปิ้งปลาปิ้งกบ ที่ใส่บาตร ชีกมันดูปิ้งปลานะ ว้าเธอปลาดุกอุ้ยเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย นี
เอาข้ออะไรใส่ห่อ่ขาวด้วยครับ
งามๆเลยเนี่ย โอ้ ปิ้งปลาดุกนาพี่น้องเอ้ย สิใส่บาตรแม่น้องหน่อยวะจัดของใส่บาตรก่อน จัดของลงใส่บาตรมื้อนี้เนาะ
ใส่ลงไปหมด
เอาบุญน้ำกันพี่น้องสุขสุขคน
อะไรแล้ว มันจะซื้อ
ของเฒ่าแม่ของแม่มินนี่ของ เฮาเองแล้วก็ของน้องแอนจี้พี่น้อง
มันคือยาวกว่าตรงนี้
กล้องก็บ่อยาก อันนั้นปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายกลางคืนบ่งามกล้องแบบนี้เนาะ รุ่นนี้นะ
มาทางเว้นนะใครแน่ดำก็เป็นขาวอยู่
แม่นยังตัวแขกได้
ตัวเขียนได้
ถ่ายกลางคืนเดียวตัวแขกบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
ดำก็คือดำอยู่แล้ว
ดำก็คือดำผิวสดไปเลย ปิ้งปลาดุกนะ มาเดี๋ยวก็ออกพรรษาพุ่นแหละเฮ็ดบุญอีกก็ได้ เนาะบุญหลายพี่น้องเอ้ย ไล่มาเนี่ย
ลายสายยาว
บุญหลายสายยาว เดือนเก้าบุญห่อข้าวประดับดินเดือน10ห่อข้าวสาก11ออกพรรษา12จักแม่นหยังเด้อบุญกฐินบ่ คือสิแม่น
จองบุญ กฐิน
คันเว้าผิดก็ขออภัยพี่น้องเนาะ
แม่นมาแล้ว นั่งเตรียมของในบาทก็นั่งงามแล้วอะ
<laughs> เอาจัดไปเอาที่สบายใจ แนมลงวัดอย่าตีตะหมาดเด้ <laughs> แนมลงวัดอย่าตีตะหมาดนะพี่น้องเนาะ มันดูไม่งาม ให้น้องแองจี้ผู้ติดใจใช้ๆอันนะลอย
คือว่าไม่
อ่ะเอามาหาเบิ่งดู
ลาบดิบหรือบ่เนี่ย
ลาบดิบเนี่ยถ้วยหนึง ไว้สนิทก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขสุขคน
พักน้ำหมกอีกแล้วพักอีกเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะมื้อนี้กาเป็นมื้อเฮ็ดบุญทำบุญทำทานน้ำกันพี่น้องเอ้ยเอาบุญน้ำกัน ให้ได้บุญได้กุศลเบิดสุขสุขคนเด้อ FC เฮาก็ได้เนาะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องเนาะคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดหาทองก็ให้ได้ทอง การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองเบิดสุขสุขคนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี